วันนี้พี่เอามาให้ดูเป็น Casio Babyg ของคุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงน่าจะชอบสไตล์แบบหวานๆ พี่เลยเอาแนะนำตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาของคุณผู้หญิงตัวสายเนี่ยเป็นสีชมพูกรอบสีชมพูเป็นเรซินนะครับหวานๆและปุ่มกดนี้ให้เป็นสีขาวตัดกับสีชมพูนะครับ ขนาดตัวเรือนที่มาขนาดมาตรฐานของผู้หญิงครับประมาณ 41มิลลิเมตรก็คือ 4.1 เซนเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยนะฮะดูรวมๆกันนะครับผมงานดีครับเพราะ Babyg เนี่ยวัสดุมันจะดีนะครับกันน้ำได้สบายๆ100 เมตรนะครับผมบนหน้าจอเนี่ยมีทั้งเข็มสั้นเข็มยาวใช่ไหมฮะบอกเดือนวันได้นะครับหรือเราอยากดูอย่างอื่นเราอยากดูเวลาก็ดูได้นะครับกดปุ่มนี้ดูวินาทีนะครับหรือว่าดูวันจันทร์วันอังคารพุธดูได้นะครับหมดหัวสายเป็นสีขาวนะครับดูหวานๆนั่นแหละตรงหน้าจอจริงๆเนี่ยสีออกชมพูเนียนๆเวลาโดนแสงมันจะเงาๆวาวๆขึ้นมานะครับผมมีไฟสว่างมากครับรุ่นนี้ให้ไฟมาสว่างโอ้โหเต็มจอเลยไหมฮะเนี่ยกลางคืนเห็นชัดแจ๋วมากนะครับผู้หญิงข้อมือกลางๆทั่วๆไปเนี่ยใส่ได้สบายๆสีชมพูหวานๆนะครับผมอ่ะเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์กันน้ำสบายๆ100 เมตรนะครับผมสนใจยังไงนะครับถ้าดูใน TikTok ทักส่งข้อความ TikTok ดูใน YouTube เขียนข้อความใต้ YouTube ครับ add ไลน์ add เบอร์โทรทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่นะครับเดี๋ยวพี่ช่วยให้คำแนะนำได้นะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าซื้อเป็นของฝากสวยๆหวานๆผู้หญิงเนี่ยลองดูตัวนี้น่ารักนะครับผม